LINE Melody Music Award Presented by Samsung เป็นงานคอนเสิร์ตประกาศรางวัลประจำปีที่ศิลปินผู้ผลิตผลงานเพลง นักร้องและแฟนเพลงรอคอย ถือเป็นงานรางวัลอันทรงเกียรติที่พิจารณาจากยอดดาวน์โหลดและคะแนนโหวตจากผู้ใช้งาน LINE Melody ทั่วประเทศ สะท้อนให้เห็นถึงกระแสความนิยมและพลังของแฟนเพลง ที่สนับสนุนศิลปินผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของไทยอีกทั้งยังเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้ศิลปินทุกระดับไม่จำกัดค่ายสังกัด หรือศิลปินอิสระได้มีโอกาสคว้ารางวัลตามความนิยมของประชาชนอย่างแท้จริง งานนี้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ณโรงละคร เคแบงก์สยามพิฆเนศชั้น เจ็ด สยามสแควร์วัน โดยได้รับเกียรติจากศิลปินนักร้องชั้นนำของเมืองไทย พร้อมด้วยแฟนเพลงผู้โชคดีได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ดนตรีครั้งสำคัญ มอบรางวัลอันทรงเกียรติด้วยกันทั้งสิ้น สิบเอ็ด สาขาด้วยกัน
ค่ะ วันนี้ก็เป็นความรู้สึกที่คาดไม่ถึงมากเลยค่ะ ดีใจมาก ๆ ที่ได้รับรางวัล Best Female Artist ของ LINE Melody ค่ะ ขอบคุณ LINE Melody แล้วก็ What the Duck นะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนเพลงทุกท่านมาก ๆ ที่อนุญาตให้เพลงของ โบกี้ไลออน ไปเป็นส่วนหนึ่งของทุกคนค่ะ ก็หลังจากนี้ก็จะตั้งใจทำผลงานเหมือนเดิมเหมือนที่เคยผ่านมาค่ะ แล้วก็ จะใช้แรงบันดาลใจเนี้ย ทำให้ดีขึ้นค่ะ เอ่อ มันภาคภูมิใจมากแบบ จากเพลงที่เราคิดมาเล่นๆในหัวจนกลายเป็นความจริงที่เรามีบทเพลงของเราจากการที่คนร้องตามได้ คนที่ร้องตามเขาเริ่มเอาไป cover ได้คือแบบมันมันมากกว่าความภาคภูมิใจค่ะ มันคือรู้สึกว่าไม่ว่าชีวิตนี้จะเจออะไรมา แค่การที่คนฟังเพลงเราเนี่ย รู้สึกแล้วว่าชีวิตนี้เกิดมาคุ้มค่าแล้วค่ะ ปีนี้คิดว่าจะมีซิงเกิลใหม่ค่ะ นั่นสิ ไม่รู้แนวไหน คิดตอนนี้ยังไม่รู้แต่ว่า น่าจะมี อะไรพิเศษพิเศษมาเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ จริงๆจริงๆมีนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะ request ขอมาเป็นเพลงเศร้า ซึ่งก็ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> บอกยังยังบอกไม่ได้ว่าเป็นแนวไหน เพราะว่ายังไม่ได้แต่ง แต่ว่าสิ่งที่ plan ไว้แล้วคือมีความพิเศษแน่นอน อืมไม่แน่ใจเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ได้ตั้งใจมาแต่งเพลงเพื่อเพื่อแบบว่ากวาดน้ำตาแฟนๆ แต่ว่าจริงๆความหวังหลักๆ คือเราแต่งเพื่อให้เพลงเข้าใจเขามากที่สุดเรากับว่าเราแต่งให้กับเขาจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งก็ ในปีนี้หรือหรือปีหน้าถ้าเพลงของโบกี้ไลออนไปปักอกใครต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่จะทำต่อไป <laughs> ขอบคุณ LINE Melody มากๆนะคะ ที่ เป็น แพลตฟอร์มของคนดนตรีที่ทันสมัยมากๆ แล้วก็โบเองก็อินกับการโหลดเข้าโหลดออก LINE Melody แบบอินที่ความเหงาไม่ต้องโทรเข้ามาหาเราแล้ว แต่ว่าเป็นเสียงของศิลปินแต่ละคนหรือว่าบทเพลงที่มันจับใจคุณณตำแหน่งนั้นๆอะไรเงี้ยขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้โบกี้ได้เป็นส่วนหนึ่งของ LINE Melody ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ จริงๆต้องบอกว่านอกจากการแต่งเพลงนอกจากอะไรหลายๆอย่างแล้วคือโบกี้ไลออนจะไม่มีโบกี้ไลออนในวันนี้ถ้าไม่มีแฟนๆค่ะ คือไม่มีเลยค่ะ นอกจาก คือแฟนๆบางทีที่เขารอผลงานเรารอคอนเสิร์ตเราหรือรออะไรต่างๆนานาสุดท้ายแล้วเขาเองคือผู้สร้างมันขึ้นมาค่ะ คือโบต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนจริงๆที่คอยสนับสนุน support โบ แล้วก็ยอมให้โบเป็นส่วนหนึ่งของความรู้สึกทุกคนจนแบบว่า จนมีวันที่แบบได้เข้าชิงรางวัลนู่นรางวัลนี้ หรือว่าไม่ใช่แม้แต่รางวัลก็ตามแม้แต่ผลงานที่มีผู้คนได้ฟังอ่ะแค่นั้นก็เป็นที่สุดของอาชีพชีวิตนักดนตรีแล้วค่ะ ที่มีแฟนๆมาคอยรักและ support เรา ไม่ว่าไม่ว่านี่มันจะเป็นช่วงหนึ่งของชีวิตที่แบบแฟนๆรักเราหรือว่าแบบในอนาคตเราอาจจะเติบโตขึ้นอาจจะทำอย่างอื่นก็ได้ แต่ว่าจะจดจำวินาทีนี้ไว้ไปตลอดชีวิตว่าเราเคยแบบ มีแฟนๆที่ support ผลงานเราขนาดนี้ จนเราเป็นเราที่ดีขึ้นในทุกๆวันค่ะ
วันนี้วันนี้ได้รางวัลเอ่อ LINE Melody Most Favorite สองพันยี่สิบสี่ ครับ ใช่ก็เป็นรางวัลที่แบบจริงๆ จะไม่ได้รางวัลนี้เลยถ้าไม่ได้แฟนๆครับ เพราะว่าเหมือนกับเป็นรางวัลที่เอ่อได้มาเพราะว่าถูกพูดถึงเยอะที่สุดอะไรประมาณนี้ครับ ก็มาจากที่แฟนๆฟังเพลงแล้วก็ช่วยแชร์ต่อกัน แล้วก็แบบมีเรียกว่าช่วยนุนิวโปรโมท ใช่ครับได้มาเพราะแฟนๆเลย แจกครับเพราะว่าละจริง <laughs> จริงครับไม่ว่าจะจริงๆซื้อแจกตั้งแต่แบบซิงเกิลแรกๆแล้วมั้งครับอย่างฤดูล่าสุดอะซื้อแจกโหกี่สิบคนก็ไม่รู้เคย list ไว้ว่ามีครั้งหนึ่งเพลงไหนไม่รู้ประมาณห้าสิบคนครับใช่ครับก็ครอบครัวแล้วก็เอ่อมีเพื่อนๆแบบมอต้นเอ่อมีเพื่อนๆมปลายมีเอ่อมหาลัยแล้วก็เด็กในดูมันดีอย่างเงี้ยพี่ๆทีมงานดูมันดีก็ปาเข้าไปสามสิบสี่สิบคนแล้วครับก็แจกหมดเลย
ทำไมถึงตอนนั้นซื้อเพลงเราแจกเขาดีกว่าอะไร
เราอยากมอบเพลงเพราะๆให้เขาฟังครับ ก็คือจริงๆจริงๆก็ฝากให้เขาโปรโมทแหละครับเผื่อมีคนโทรไลน์เข้ามาหาเขาคนที่โทรเข้ามาเขาจะได้เอ๊ะเพลงอะไรอะเพราะจังอ่าเราจะเผื่อจะตามมาฟังครับดีใจครับเพราะว่าแบบเออเหมือนปีที่แล้วอ่ะเป็นปีเหมือนเรียกว่าเป็นปีแห่งเพลงของผมเลยครับเพราะว่าเอ่ออย่างตอนที่นิ่งเฮีย on จบอย่างเงี้ยเราก็จะทำงานทำงานทำงานแล้วก็อาจจะมีเพลงบ้างแต่ปีที่แล้วคือมีแต่เพลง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 แล้วก็ช่วงปลายปีก็งาน festival งานร้องเพลงเยอะมากเลยครับซึ่งผมก็ออกเพลงมาเยอะมากแล้วแฟนๆก็แบบฟังแล้วก็ชื่นชอบทุกเพลงเลยจนตอนเนี้ยคือจำไม่ได้แล้วว่าเคยปล่อยเพลงอะไรออกไปบ้างเพราะมันเยอะเกินครับใช่ครับใช่ครับแต่ว่าในปีนี้จะเอ่อรู้สึกว่าช่วงเนี้ยไม่ค่อยได้ร้องเพลงเท่าไหร่ครับเพราะว่าถ่ายซีรีส์เยอะมากตอนนี้กลับมาโฟกัสซีรีส์ครับแต่ก็จะโฟกัสไปอีกสักพักนึงแล้วเดี๋ยวก็แต่ระหว่างเนี้ยก็คือทำเพลงไว้แล้วครับใช่อย่างซิงเกิลที่ห้าอย่างเงี้ยอีกไม่นานเดี๋ยวก็จะออกมาแล้ว รางวัลแรกของปีนี้เลยครับ ปี สองพันยี่สิบห้า เลยครับ ใช่แล้วเมื่อกี้ร้องเพลงบนเวทีตื่นเต้นมาก เพราะว่าแบบตั้งแต่มกรามาเนี่ย แทบจะยังไม่ได้ร้องเพลงเลยครับ ไม่ค่อยได้เจอแฟนๆด้วย เมื่อกี้อยู่บนเวทีแบบตื่นเต้นมากเลยครับ ก็ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ ทั้งนานานุโซนโซนแล้วก็มามิซันชายทุกคนเลยที่สนับสนุนในเอ่อทุก ผลงานทุกย่างก้าวของนุนิวของผมนะครับ ที่แต่ละผลงานที่ออกมาไม่ว่าจะทั้งเพลงทั้งซีรีส์ด้วย แล้วก็ขอบคุณทาง LINE Melody Music Awards มากๆเลยที่มอบรางวัลนี้ให้ผมสวยมากเลยครับ ก็รางวัลนี้ก็จะเป็นอีก แรงบันดาลใจหนึ่งที่ทำให้ผมมีกำลังใจในการ ทำเพลงออกมาเรื่อยๆเลยครับ เดี๋ยวซิงเกิลที่ ห้า ก็จะออกมาแล้วฝากทุกคนด้วยนะครับตอนนี้อัดเรียบร้อยแล้วตื่นเต้นมากๆเลยเพราะมากๆด้วย ยังไงก็ฝากซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอด้วยครับได้รับชมภายในปีนี้แน่นอน แล้วก็วันที่ ยี่สิบ นี้อีก สี่ วันจะมี ดี เอ็ม ดี Line Up นะครับ ก็จะเป็นงานประกาศว่าในปีนี้ปีหน้าหรือปีต่อๆไปเนี่ย ทางค่ายดูมันดิเราจะมีโปรเจกต์อะไรบ้าง ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วย วันนั้นมีอะไรเซอร์ไพรส์ทุกคนเยอะแยะมากมายแน่นอนครับ